สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้เราร้านสมหวังอยู่กันที่บ้านคุยผง อำเภอเกษตรพิสัย จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ วันนี้ทำการวิทน้ำ ด้วยท่อแรงดัน หน้าสิบ ยาวเก้าเมตรนะครับ วันนี้ต้นกำลังใช้แทรคเตอร์คูโบต้าสี่สิบห้าแรงเป็นต้นกำลังนะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมสมาชิกท่านใดสนใจโทรคุยกันนะครับเราร้านสมหวังอยู่ตลาดสามงามอำเภอหันคาจังหวัดชัยนาท ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด แปด ห้า สาม ศูนย์ สาม เจ็ด สินค้าคุณภาพจัดส่งทั่วไทยครับ ขอบคุณครับ